สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนคะหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการลบจำนวน2จำนวนนะคะ2หลักแบบมีกระจายนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1กันนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วยังเอ่ย นักเรียนคะเปิดหนังสือไปบทที่6เลยนะคะ การลบจำนวน2จำนวนนะคะ2หลักแบบมีกระจายนะคะ มันเป็นยังไงนักเรียนคะดูนะคะ การลบจำนวน2หลัก มีกระจายนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเขาให้จำนวน54ลบ18มานะคะ เท่ากับช่องว่างนักเรียนคะ เรามาดูขั้นตอนในการคิดกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เขียนตัวตั้งและตัวลบให้ตรงกันทั้งสองหลักเลยนะคะ เอามาเขียนเลยนะคะ 54ลบด้วย 18 นะคะ เรามาตั้งเลย นี่ตั้งไปแล้วนะคะ ต่อไป ลบเลขในหลักหน่วยก่อนนะคะ เมื่อตัวเลขในหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ มีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็จะต้องกระจายเลขในหลัก10มา1 10นะคะ ดังนั้น 4 ลบออก 8 ไม่ได้ใช่ไหมคะ กระจายค่าได้เป็น 14 ลบ 8 เท่ากับ 6ทำไมถึงเป็น 14 นักเรียนคะ เลข 4 ลบออก 8 ไม่ได้ใช่ไหมคะ จำนวน 4 ตัวนี้ต้องไปยืมหลัก 10 มา1 10 นะคะ ตัวเลขในหลัก 10 จึงลดลงไปอีก1 10 นี่นะคะ ก็คือ 54 นะคะ นี่ 5 ถูกยืมไปแล้วก็จะเหลืออยู่ 4 นะคะ แล้วเลข 4 จำนวน 4 นั้นนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 14 นั่นเองนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ในหลัก 10 ก็คือ 4 ลบ 1 เท่ากับ 3ทำไมถึงเป็น 4 เพราะว่า 4 เรายืมไปแล้วนะคะ เลข 5 ถูกยืมมา1 10 แล้วก็จะเหลืออยู่แค่ 4 นั่นเองนะคะ ก็คือหลัก 10 ก็จะเหลือแค่ 4 ลบออก 1 เท่ากับ 3 นะคะ นี่ดูขั้นตอนในการทำนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ขีดเลข 5 ออกนะคะ แล้วก็เติมเลข 4 ไว้ข้างบนนะคะ นี่ แล้วก็เอาหลัก 10 มา 1 10 เขียนไว้แบบนี้นะคะ หลัก 10 ก็จะได้มารวมกับหลักหน่วยเลข 4 ก็คือ 14 นะคะ เราก็นับเลข 8 ไปหา 14 ได้กี่นิ้วคือคำตอบนะคะ นักเรียนนับไปดูซิ นับ 8 ไปหา 14 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ ได้ 6 นิ้วใช่ไหมคะ เราใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย ทีนี้มาดูหลัก 10 บ้าง เลข 5 ใช่ไหมคะ 5 ถูกยืมไปแล้ว 1 10 ก็จะเหลืออยู่แค่ 4 ใช่ไหมคะ เหลือ 40 นะคะ ก็นับเลขน้อยกว่าไปหาเลขที่มากกว่า ก็คือนับเลข 1 ไปหาเลข 4 นั่นเอง ช่วยกันนับนะ 1 แล้วก็ 2 3 4 นักเรียนคะได้กี่นิ้วคะ ได้ 3 นิ้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ สรุปได้ว่าผลลัพธ์ทั้งหมดคือ 3 ในหลัก 10 นะคะ เลข 6 ในหลักหน่วยก็คือ 36 นั่นเองนะคะ แถวต่อไปต้องเขียนคำว่าอะไรเอ่ย จำนวนเลขอาราบิกหรือเลขไทยคะ เขียนด้วยเลขไทยนะคะ คือ 36 ไทยนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเติมผลลัพธ์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนักเรียนคะ เปิดไปหน้าที่ 62 นะคะ หน้า 62 นะคะ ในหน้านี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 13 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคะ ทีนี้มาดูจำนวนหลักหน่วยซิว่าเลขอะไร เลขที่อยู่ข้างหลังคือหลักหน่วยใช่ไหมคะ จำนวน 13 เลข 3 คือหลักหน่วย 3 ลบออก 8 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเลข 3 มันน้อยกว่า 8 นะคะ เราต้องไปยืมหลัก 10 มา 1 10 นะคะ ยืมมา1 10นี่ เลข1ถูกยืมไปแล้วก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลืออยู่แค่0ใช่ไหมคะแล้ว1 10ก็จะมาอยู่กับ หลักหน่วยใช่ไหมคะ1 10กับบวกกับหลักหน่วยก็คือ13ใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนนับ เลข8ไปหาเลข13นะคะ ช่วยกันนับนะ8แล้วก็9 10 11 12 13นักเรียนค่ะได้กี่นิ้วเอ่ย ได้5นิ้วใช่ไหมคะได้5นิ้วคือคำตอบเขียนลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จไปแล้ว1ข้อนะคะที่ไปดูข้อที่2กัน17ลบ9เท่ากับเท่าไหร่ ทำยังไงเอ่ย7ลบออก9ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันน้อยกว่า9ใช่ไหมคะ หลักหน่วยต้องไปยืมหลัก10มา1 10ยืมมา1 10เลยนะคะ1ถูกยืมมาแล้วนะคะก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ยเหลืออยู่0นะคะแล้ว1 10ก็จะมาอยู่กับหลักหน่วย10 1 10บวกกับ7ก็คือ17นั่นเองใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนนับ ตัวลบไปหาตัวตั้งตัวลบคือเลข9ตัวตั้งคือ17ใช่ไหมคะ นับไปเลยนะคะ9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16 17นักเรียนคะได้กี่นิ้วเอ่ย เขียนลงไปเลยได้8นิ้วใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่3นะคะ20ลบ7 20ลบ7 0ลบออก7ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะ0มันไม่มีค่านะคะ แล้วทำยังไง0ตัวนี้ไปยืมหลัก10มา1 10นะคะ หลัก10คือเลข2ใช่ไหมคะเลข2ถูกมายืมมา1 10แล้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย เหลืออยู่1ใช่ไหมคะเหลืออยู่1 10แล้ว1 10หายไปไหนนี่จะมาอยู่กับหลักหน่วยใช่ไหมคะ1 10บวก0หน่วยก็คือ10นั่นเองนะคะทีนี้นับตัว ลบไปหาตัวตั้งตัวตั้งคือเลข10ตัวลบคือเลข7ใช่ไหมคะนับเลข7ไปหาเลข10เลย7แล้วก็8 9 10นักเรียนคะได้กี่นิ้วเอ่ยได้3นิ้ว เขียนลงไปเลยทีนี้มาดูข้างล่างกัน 64 ลบ 27ทำยังไงเอ่ย มาดูหลักหน่วยนะคะ หน่วยลบหน่วยใส่หน่วยใช่ไหมคะ หลัก10ลบหลัก10ใส่หลัก10มาดูหลักหน่วยกันก่อนเลย คือเลข 4 4 ลบออก 7 ไม่ได้ ต้องทำยังไงเอ่ย ไปยืมหลัก10มา1 10นะคะ เลข6ถูกยืมไป1 10แล้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ ขีดเลข6ออกเลยนะคะ แล้วก็ใส่เลข5ไว้ข้างบนนะคะ แล้วเลข1 10นั้นเขียนไว้ตรงกลางนะคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย รวมกับ เลข4ก็เป็น14ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนนับเลข7ไปหาเลข14สิได้เท่าไหร่เอ่ย 7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 ได้7นิ้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยเลข7ให้ตรงกับเลขหลักหน่วยนะคะ ทีนี้มาดูหลัก10เลข6ถูกยืมไป1 10แล้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ เมื่อกี้นี้เหลืออยู่5ใช่ไหมคะ เอาเขียนไว้ข้างบนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นับ2ไปหา5 2แล้วก็3 4 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้3ใช่ไหมคะ ทีนี้เขียนลงไปเลยให้ตรงกับหลัก10นะคะ ตรงกับเลข2นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อ ต่อไป 50 ลบ 18 ได้เท่าไหร่นักเรียนคะ 0 ลบออก 8 ไม่ได้ ต้องทำยังไง ไปยืมหลัก10มากลายเป็น1 10ใช่ไหมคะ แล้วก็นับ8ไปหา10ได้เท่าไหร่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เลข5นะคะ อยู่ในหลัก10นะคะ ถูกยืมไป1 10แล้วก็จะเหลือเลขอะไรเอ่ย เลข4 เลข4ใช่ไหมคะ เขียนไว้ข้างบนเลยค่ะ แล้วก็ขีดเลข5ออกนะคะ แล้วนับ1ไปหาเลข4นะคะ ได้เท่าไหร่คือคำตอบนะคะ ให้ตรงกับหลัก10นะคะ ข้อต่อไปนะคะ 85 ลบ16นะคะ 5 ลบออก6ไม่ได้ใช่ไหม ต้องไปยืมหลัก10มา1 10กลายเป็น15นะคะ แล้วนับ6ไปหา15นะคะ ได้กี่นิ้วใส่ลงไปเลย ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ทีนี้มาดูหลัก10บ้าง หลัก10เลข8ใช่ไหมคะ ถูกยืมไป1 10แล้วก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่7นะคะ นักเรียนขีดเลข8ออกเลยนะคะ แล้วก็เขียนเลข7ไว้ข้างบนนะคะ แล้วทีนี้ก็นับเลข1ไปหาเลข7นะคะ ได้กี่นิ้วคือคำตอบของหลัก10นะคะ หน้าต่อไปนะคะ เติมผลลัพธ์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ไปดูหน้าที่ 63 นะคะ หน้านี้ก็จะมีทั้งหมด 6 ข้อเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ทำด้วยความสามารถของตนเองนะคะ ไปยืมยังไง คิดยังไงนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดู ตอนต้นๆที่คุณครูอธิบายมานะคะ หลัก10 หลักหน่วยมันเป็นยังไงนะคะ หลักหน่วยถ้ามันน้อยกว่านะคะ เราต้องไปยืมหลัก10มา1 10 แล้วทำยังไงต่อนะคะ ลองดู ลองทำเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป หน้านี้กับหน้าที่ 62 แล้วก็ 63 นะคะ ถึง 77 ลบ 38 เลยนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ คุณครูรอผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ ส่งไปที่ห้องส่งการบ้านเลยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คลิปนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ